สวัสดีครับ ผมเตอร์กิตติภัต ระตินัยนะครับ ปัจจุบันเป็นนักทรอมโบนอยู่ที่ Bangkok Metropolitan Orchestra นะครับ และก็เป็น On Call Musician ที่ Royal Bangkok Symphony Orchestra นะครับ แล้วก็งานสอนของผมนะครับ ก็เป็นอาจารย์พิเศษเครื่องมือทรอมโบนนะครับ ที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน โรงเรียนดุริยางค์ทหารอากาศ และก็โรงเรียนเทพลีลานะครับ วันนี้ผมมีทรอมโบนมาแนะนำนะครับ เป็นทรอมโบนยี่ห้อ New Line เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ รุ่น เอ็น ที บี สองศูนย์หนึ่ง L นะครับ มาด้วยลำโพงที่เป็น Yellow Brass Rotary เป็น Original Rotary นะครับ แล้วก็สไลด์เป็น Nickel นะครับ ก็เป็นสีเงินมีน้ำหนักที่เบาเป่าง่าย Intonation ดี แล้วก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบเสียงตัวนี้ให้ฟังนะครับ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับทรอมโบนตัวนี้นะครับ ความรู้สึกของผมคือรู้สึกว่าเป่าง่าย เป่าง่ายมาก เป่าสบาย แล้วก็มี intonation ที่ได้มาตรฐานเลยนะครับสำหรับเป็น เป็นเครื่องที่ผมรู้สึกว่าดีได้คุณภาพเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็ยังมีอีกตัวหนึ่งมานำเสนอด้วยนะครับ ก็คือ New Line Trombone เอ็น ที บี สองศูนย์หนึ่ง เอส นะครับ เครื่องนี้ ก็จะมี ลักษณะที่เป็นลำโพงเป็น Yellow Brass เหมือนกัน เหมือนกับตัวนี้เลย แล้วก็มีสไลด์ที่เป็น Nickel เหมือนกันเลย แต่ว่ามาพร้อมกับ Tuning Slide ที่เป็น Reverse Pipe ด้วยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเสียงเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามารับชมและรับฟังกันนะครับ สำหรับทรอมโบนตัวนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าเป่าง่าย และก็มี intonation ที่ได้มาตรฐานเหมือนกันนะครับ ของตัวนี้เหมือนกันเลยคุณภาพดี และก็มีคุณเอ่อมี intonation ที่ดีมาก แล้วก็สามารถเล่นได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ เว็บไซต์ trombone thailand dot com และทางช่องทางอื่นๆนะครับ ขอบคุณครับ